เอาน้ำบ่ลูก สบายดี แต่กระบาบกระบ่เอานี่เอาสไลด์นี่จะบ่อาบน้ำบ่จะอาบได้น้ำฮะ ฮะ
อาบ
อาบแล้วหรือท่านได้อาบ
อาบ
อาบแล้วเอา อันนี้เอาไปไว้ไปอาบบืนเด้อ สไลด์เด้อระเบาชิเมื่อเลยเอาลูก ขอบใจเลย
ขอบใจ
เบิ่งฮะพี่น้องไอ้น้ำเพิ่นเอามากินนี่เนาะป๋อหนักเด้ไอ้นี่ ป๋อ ทุกพี่น้องเอ้ยแต่กระบาบกระบ่ เอ้ยตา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 ย ไปลูกไปนักไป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  เย็นนะ ไปพาเขามาไหม มีมาสินนะยืมแน่ จะอาบน้ำ ยืมสินไว้แล้วที่ใช้ใช้จ้ะ หาบน้ำนี่ตอนเช้าตอนแลงพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็สิเป็นแบบนี้แหละนะวิถีชีวิตพี่น้องเอ้ย เพิ่นหาบน้ำหาบใน เจ้า มึงนี่มีแต่ขี้ตุ่มนี่เอาไป
กี่ตก
ขี้ตุ่มลายบ่เอาไปชาเด้อ อันนี้อันน่ะพวกหนึ่งสองคนเด้อ
โดยขอบใจ
สองคน อันนี้สองคนแบ่งกันเด้อ
โดย
ไปแบ่งกันแบ่งกันไปอาบน้ำพุ่นบ่
ขอบใจเด้อ
เด้อเด้อไปไปปักละไปโดย สบายดีเด้อเด้อ อาบน้ำบ่ โอ้ยใส่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้เฮามียาสะหมสะหัวอยู่บ่
บ่มีดิ
บ่มีหยังเลย
นี่ก็ต้องหา
เอา
บ่มีจะกีบ
เฮาสิเอาแฟบให้เด้อ
ขอบใจ
ยาสะหัวเด้อสบู่ก็บ่มีอันนี้เนาะ
บ่มี
เอาซั่นเอาปันกันปันกัน แบ่งหลายคู่หลายคนพี่น้องเอ้ย มาพี่น้อง <laughs> ไปกันอาบน้ำกันได้บาทนี่มันฮ้อนหลายมื้อเลย โดย เอาพี่น้องเอ้ยกราบสบายดีและสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เบิดสุขุทุกคนพี่น้องเอ้ยบ่ว่าสิอยู่ในและก็ต่างประเทศ เนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ <laughs> ช่องว่าเตียงทอง channel พี่น้องเอ้ย ย่างไปน้ำบ่ไปน้ำเลยเอาโอเคเอาธรรมชาติเลยจ้ะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ มื้อนี้ ต่อจากคลิปที่แล้วเนาะมาเตียงไปหาทั้งครอบครัวหนึงแล้วก็มาส่งทั้ง น้องเพชรกับน้องนางพี่น้องเอ้ยบัดนี้เพิ่นก็บอกว่าบ่เตียงถามว่าเพิ่นตักน้ำกินอยู่ไส เพิ่นว่าผู้ข้ามห้วยข้ามห้องมาเพิ่นว่า ก็เลยชี้ให้เพิ่นพาไปตักเบิ่ง พี่น้องเนี่ยไปเบิ่งว่าเพิ่นเอาน้ำมากินแต่ละมื้อน่ะอยู่ไส พี่น้องเนาะก็ได้ตามเพิ่นไปบัดนี้ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันพี่น้องเนาะ <coughs> เหมือนพาไอ้ลงป่าได้อีกละ <laughs> พาบ่ยาวไปปล่อยให้ลิง
จักแล้ว
<laughs> ตายคักพี่น้องเอ้ยบาดนี่ เอาพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเด้อแป๊บหนึงเนาะ สบายดีพี่น้องเนี่ย
เด้อ
สบายดี
โดยสวัสดี
FC พี่น้องเบิดทุกคู่ทุกคน แล้วก็เบายาวตากล้อง
สบายดีน้องเอ้ย
มื้อนี้ โดยมื้อนี้เราก็อยู่บ้าน
บ้านจักข่อยหลายเทื่อเลย
บ้านวังคูน
ฮะ
วังคูน
วังคูนเมืองเซโปนแขวงสะหวันนะเขต
โดย
พามาเบิ่งวิธีทั้งน้องๆเพิ่นตักน้ำตักในมากิน
โดย
น้ำที่เพิ่นเอามาต้อนรับเบาเตียงเนี่ยมาส่งน้องเพิ่น พี่น้องว่าเพิ่นไปตักมาจะใส่ เนาะมื้อเว้นนี่ ไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องเอ้ย บ้า ลงห้วยพี่บ่บาดนี่ ป้า อ๋อพี่นะ อีล่า อีนาง
มาเอาน้ำ
บ่ลูกละมาเอาน้ำบ่ลูก สบายดี
สบายดี
แต่กระบาบกระบ่เอานี่เอาสไลด์นี่จะบ่อาบน้ำบ่จะอาบได้น้ำฮะ ฮะ
ยังไม่ได้อาบเด้อ
อาบแล้วหรือท่านได้อาบ
อาบ
อาบแล้วเอา อันนี้เอาไปไว้ไปอาบบืนเด้อ สไลด์เด้อระเบาชิเมื่อเลยเอาลูก ขอบใจเลย
ขอบใจ
เบิ่งฮะพี่น้องไอ้น้ำ
น้ำเด้อเตียงเอ้ย
เพิ่นเอามากินนี่เนาะป๋อหนักเด้ไอ้นี่
ครับ
ป๋อทุกพี่น้องเอ้ยแต่กระบาบกระบ่ เอ้ยตาย
ปีนขึ้นเทิงอีกเนาะ
ไปลูกไปนักไป
ไป
โอ้ยเนาะ โพดโพกระเป๋าจนสิขาด
นมเฮากับบ่มีครับ
พี่น้องเอ้ยไป บ่มีกระต้มขนมเบิดแล้วเบิดคักเบิดแน่พี่น้องเอ้ยเหลื่อมมากๆว้ายปานว่า
เอามาก็เตะ
หัวคน หัวลาดนะพี่น้องเอ้ยว่าอะไรกัน เป็นห้วยบ่นี่นะ
โดย
เป็นห้วยเป็นห้อง
ถ้าลงมาก็สิได้แน่อยู่แหล้ว
ขาลงผัดเบา ขาขึ้นผัดนักผัดขึ้นโน้นพร้อมมาทุพี่น้องเอ้ย งัวกับพี่เนี่ยมันหลาย อ๋อ
เย็นบาดนี่เนาะ
เอาลงมาพี่ผัดเย็น
ทั้งเย็นทั้งหนาวบาด
ทั้งเย็นทั้งหนาว โพดโพ
Ada saya memang om akhirnya
โอ้
คนแบบมาเอา
อยู่ห้องอันนี้เนาะ ใช่เอาอยู่ใช่ล่ะนะ อ๋ออยู่นี่บ่
โดยบนทอ
โอ
มันมีท่อบ่
้
โดยมัน
อ๋อเป็นท่อออกมาเอาน้ำออกมาแต่ใช่น่ะ
นำออกมาแต่หากไม้แค่นี้แหละ
น้ำมาแต่หากไม้เฮ้ย
อะไร เฮ้ย
ช่างว่าเถอะ
โอ้ยอย่าดึงผมแม่ลูก
เอาเถอะ
โอ้สบายดีไปดึงผมกันได้น่ะ
โดยสบาย
เอานี่เอาสไลด์นี่เอาอาบน้ำแล้วบ่
อาบแล้ว
อาบแล้วตาย
อาบก็อาบอยู่นี่บ่
อาบอยู่นี่เลย
ขอบใจหลายๆ
โอ้โดย พี่น้องเลย
เนาะ
เดี๋ยวมาเบิ่งทางน้องเพิ่น
ลาไปได้สิ
มันเป็นท่อ
เป็นท่อไปซี่เลย
มองเก็บ
ชาวบ้านก็มาอาบอยู่นี่บ่น่ะ
โดย
ทั้งอาบทั้งกินบ่สาว
ทั้งอาบทั้งกินวาย โอ้เป็นตาย้านแท้
เขาเย็นน้องเย็นทั้งหนาวบัด
ทั้งกินทั้งหนาวเจ้ากะ คักแท้นี่
น้ำมันลงมาจากภูเขาได้เอ่ย
แม่น
บุตร
ตามไปเบิ่งอยู่บ่ล่ะนี่น้ำมันนี่ ฮะ ตามเบิ่งอยู่บ่มันออกอ่ะ
บ่
เอา
ข้างนอกกับก็นี่แหละ มันออกตาม
มวยมันไหลมาแต่ใช้ออกมาแต่ภูบ่
บ่ออกแถวต้นไม้แถวนี้เลยล่ะ
ออกน้ำต้นไม้
โดย
เฮ้ย
ตลอดปีและตลอดไปบ่เนาะ
โดย
ตลอดปีตลอดไป ไอ้อย่างคือโว้ย บ่ยาวตลอดปีตลอดไปว่าช้า
เพื่อพระจะถามว่าตลอดปี
เบิ่งคอยเอา
ตลอดชาติบ่นะ
คอยโทรศัพท์ไปก่อนเดี๋ยวนะเดี๋ยวยันโทรศัพท์เปียก
เป็นน้ำเนาะ ไอ้น้ำแรงก็บ่ได้บกบ่นี่
บ่ยามแรกกะแบบนี้ตลอดเลย
อะไร
บ่ได้แห้ง
อ๋อจำได้ก็เฮงแบบที่ได้บ่น้ำนี่
โดยก็ตามแบบนี้แหละ
ใส่สะอาดเลย
ตลอดเลย
โดย
เฮ้ย
อะไร
เปกเถอะ
งงแบบอ่ะ
พี่น้องเลย นี่ออกมานี่เนาะ คักแค่น้ำนี่ โอ้ธรรมชาติ พี่น้องเลยธรรมชาติบ้านเฮา น้องก็อาบอยู่นี่บ่นี่
โดย
พี่น้องเอ้ยคือบ่มีคนมาอาบเนาะ
ตอนแรก
ระเบ้าเชียวนี่มาให้เพิ่น
3 โมง 4 โมง
3 โมงปลายได้นี่นะ พี่น้องเอ้ย
ช่วงแรงใช่ไหม
แรงเฮงเพิ่นบ่
มาทำครับ
พี่น้องไอ้น้ำมันชุดดูใช้นี่เนาะ ตรงเอาไปสิ ย่างนี่อาบไปน้ำกินไปได้มั้ยนี่ โอ้ยล่ะ คักแค่เนาะนาง เอ้ย ลูกละ นี่มาซาหัวซาหัว ซาหัวเอาลูก เอา ซาเลย โธ่พี่น้องเอ้ย
มาเลยพี่น้องเลย
โอ้มาเลยลุงกลางลุงกลางมาเลย เอาย่องย่องย่องให้เพิ่น พี่น้องเอ้ยเอาช่วยเพิ่นช่วยเพิ่น พี่น้องเอ้ย มา เอาสบู่เนี่ย เอาสบู่นี่ ชู ย่องให้เพิ่นรถ <laughs> น้ำมาผู้เดียวแล้วบ่
น้องฟัง
เขามากับไผล่ะ
เอ๊ะเลยล่ะ
เอาน้องแล้ว
นางนี่แหละ
มาบักลามา
อ๋อเลยเต้นอะไรพี่
ตรงเอาเลยมาตรงเอาเลย
อะไรเป็นตัวน้ำเหนือเดี๋ยว
คักดีดี มีฮอตปิง บ่แม่นเนาะบุ้งเนาะ
โอ้ นี่แหละบ่เจอเลยตอนที่เราเต้นนะเขาจะไปพ่อเลยที่เนี่ย
เนาะ
ถ้าเขาไปพ่อไปที่เขาที่อาบน้ำเลยนะ
คักดี พ่ออยู่จะบ่ หมอกินข้าวจะว่าเนาะยาว
หลาย
<laughs> นี่ โอ้ย บักล่ะมาแม่มาแม่ครับ
มาไหมมามา
มาโต้งเอารถครับ โอ้มันกระตุกชาวลิตรเบรกไปเรื่อยๆเนาะ
ทั้งกินทั้งอาบ
อ๋อสู้สู้สู้ให้เพิ่น ทั้งกินทั้งอาบหม่องเดียวกัน
ไปได้เขากับต้มอยู่ว่าน้ำ
บริต้มเลยกินเลยวะนี่ โอ้ คักอยู่เด้นี่
ตักยิ้วน้ำเพราะว่ามันคายที่ไปตลอด
มันออกมาจะใส่เนาะ บริตามขึ้นไปเบิ่งว่ะ
ไปจักบกแท้
มันห้างไม้ยังกรกเรียใช่ห้างไม้วิเศษบ่ คืออ
ป่าบ่ายได้เนาะ
อกกรกเรียแท้
บ่ได้น้ำเบิ่งเชื่อบ่ น้ำเบิ่งหาน้ำ
น้ำก็มีแต่น้ำไปก็มีแต่น้ำออกแถวดินนี่แหละ
น้ำไปก็ออกแต่มองงในดินนี่บ่มันออกไม่แบบซี่บ่ สร้างปิ่นนะพี่น้องเนาะ
มาพ่อเจ้า
ฮะ เบิ่ง เย็นนะ ไปพาเข้ามาไหม
เจ้าให้
มีมาสินนะยืมแน่ จะอาบน้ำ ยืมสินไว้แล้วที่ใช้ใช้จ้ะ
กินเลย
บ่ ว่ะ
เอาพ่อ
บ่ว่าบ่บ่เนี่ย ฮะ YouTube ที่บ่แบนเคยบ่
เป็นว่า
บ่แก้ผ้ามานี่ไว้
โอ้ประธานเลยโอ้เราพักเลย
ฮะ
เราเมื่อเนาะ
ว่ะ เนาะ โอ้เย็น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 
น้ำมันใส่สะอาดดีด้วยไหนว่าใส่
คักดีเอาเมื่อได้บังคับเจ้าน่ะ ใช่หรอเมื่อ จะบ่ได้มาจะบ่ได้อาบน้ำบ่ เอาอันเดี๋ยวว่าอาบน้ำแล้วบ่เช้านี่ให้เหนียว
ไปเลย
อาบแล้ว
อ่ะเอาผู้อาบตะเวนจะมีเนาะ เอา
ไปเลย
ไปชาหัวเอา
อยู่ไหนดอก
เพิ่นว่าน้ำเช อยู่ใช้หม่องเพิ่นอาบน้ำ
มองที่นี่ดิ
โอ
อันนี้น้ำห้องน้ำห่วยเนาะ
้ อ๋อ
แต่ว่าลงเซเอาลงรถก็ได้แบบว่าทางมันสบาย
คนไปอาบบ่ยามนี่บ่ โอเคเดี๋ยวจะบ่เตียงแถวนี่ไปให้เพิ่น พี่น้องเลย เอาบักหลา เอา โดยอ่ะตักน้ำเมื่อซะพี่น้องเลย เดี๋ยวนี้เอาลงไปให้เพิ่นมองอาบเพิ่นอาบน้ำเท ไปแจกเพิ่นนะจะให้เพิ่นได้ชะบางคนก็มีแต่เห่าได้
โอ้ตายเลย
มีเห่าลายเล็กน้อยเทียน พี่น้องเลยเนาะ นั่นหอมกุ้มๆเลยฮะน่ะ ไปตักเอาน้ำเมื่อบัดนี้
หนาวแล้วบัดนี้เนาะ หนาวแล้วบัดนี้เนาะ เอามากินบ่คือมาใส่ กินแน่ใส่แน่เนาะ
เมื่ออาบได้ เมื่ออาบเมื่อกินนี่รอได้แล้วพี่น้องเอ้ยไปซะนะ อยากหู้มองเพิ่นเอาน้ำ เนาะ ไป
ก็เลยตกปูก็บ่มีเนาะ
โอ้ยมีมันสิรอดคนบ่บ่ยาว มึงในคนน่ะโอ้เย็นคักแท้นี่
เย็นโอ้เย็นจนแบบเจ็บ
ถ้าบ่เตียงอาบนี่สิอาบตอนดึกๆนี่นะ ตอนคนบ่มานะ แบบแก้เปลือยอาบเลยนะ <laughs> น้องเพิ่น พี่น้องเอ้ย แก้เปลือยอาบสบายเดี๋ยวบ่ต้องไผมากวนนะ คนมาเห็นก็เล่นนะเพิ่นว่าผีบ่อน <laughs> ยังวะ โอ้ยเนาะไป
นี่ได้ใส่ล้อเนาะเอ้าล้อผมอยู่เฮือนบัดนี้เอ้า
ใช่น่ะล้อชิ่งบ่ ฮึบ
ล้อตรงนี้ละ
เอ้า คักแท้ล้อกะนะ อ้าว พี่น้องเอ้ย เพื่อนมันไปใช้หำ เพื่อนมันไปใช้
เดี๋ยวมาอยู่เฮือน
เพื่อนมันอยู่เพื่อน เอาใส่เจ้าใส่ไปได้ละเมื่อแล้วมึงด้วยนะ
ล้อกี่ที่
เอาใส่ด้วยเอาน้ำใส่ด้วย โอ้โห อย่าใส่หัวก็ใส่ นิบไปชั้นเลย แล้วเสียงมือไปได้พี่น้องเลย แค่
กี่ที่อะไรโอ้มัดโอ้
อืม
โอ้ยเราสองคนนักเลย
แล้วก็หิงไว้นะพี่น้องเนาะ เกาะไว้ มีล็อกแล้วอยู่ มัด โอ้
สองห้า
น้ำมากิน
นักบ่เนาะ
ธรรมดาอยู่
โอ้คนเคยแต่เนาะ
เดี๋ยวว่าเคยแหละ
เคยเลยเนาะ
โดย
บ่เตียงหาบงูหดงูขี้กะซี่ละ
มือเด็กก็คือว่าแล้วเนาะ
อืม
โอ้พี่น้องเอ้ย
ปวดกระตึงกระตึง เออ
โอ้ขอทางของเราพี่น้องเอ้ย
ได้แล้วบัดนี้ไป ชุกเลย สิเบิ่งวิธีเพิ่นเฮ็ดพี่น้องเอ้ยเพิ่นตักน้ำตักในไปเพิ่นสิเฮ็ดแบบใด
ฮะไปพูดบัด
อ๋อทางนี้ทางมันนั่นเนาะ
เจ้าได้ใช่
ขึ้นทางนี้ แบบรถมันสิขึ้นทางนี้มันบ่สะดวกทางนี้
พูดจะขึ้นอยู่เทิงพูน พี่น้องเอ้ยเพื่อดึงเอานี่ เดี๋ยวข้อยสิอยู่เทิงรุมเพื่อสิดันก้นขึ้น ถ้ามันบ่ขึ้นก็ได้ แต่ว่าเป็นถือเป็นเรื่องธรรมดาพี่น้องเอ้ยถ้าแถวบ้านนอกบ้านนาเฮาหาบน้ำนี่ตอนเช้าตอนแลงพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็สิเป็นแบบนี้แหละเนาะวิถีชีวิตพี่น้องเอ้ย เพิ่นหาบน้ำหาบใน เจ้า ตอนนี้ก็เวลา 3:30
เรียนน้องเพิ่นบ่
โถ่พี่น้องเอ้ย
อ่ะได้ก็มา
โอ้มาอาบน้ำอีกเลย อาบอยู่นี่ก็มีอาบอยู่พุ่นก็มีเนาะ มียาชาหัวแล้วลูก นางเอ้ย เอายาชาหัวนี่ โอเคโอเค ไปไปไป ไปพี่น้องเอ้ย โธ่
โอ้
ไปหำ ฮะ
เครื่องเพิ่นอาบน้ำเจ
ไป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  พี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องเอ้ย มาฮอดพี่เลย ถ้าว่าบ่เตียงหามนี่ฮู้บ่มันเป็นแบบใด
เนี่ย
เพื่อดเบิดเจียเบิดอันนี้
นี่ก็เฮียคือกัน
มันพอมันต้องเฮ็ดเอวอ่อนเด้ เอวแข็งๆนี่ บ่ได้ เพื่อดเบิด
ไป
ฮะ
ไปกัน
โอ้เป็นยิงกระต่ายเอาไปไปไปพี่น้องเอ้ย เอา โอเคพี่น้องเอ้ยฮอดบ้านเดี๋ยวเรียบร้อยบ้านนี้เนาะ
มา
ปาโทพี่น้องเอ้ย ผู้สิไปช่อนบ่นาง มาพี่มาพี่มาพี่เบิ่งหาระบาวเบิ่งนี่ โทพี่น้องเอ้ย
อันนี้อ่อนนี่
กำลังสิไปบ่ กำลังสิไปบ่
ไปอาบน้ำ
ไปอาบน้ำอ๋อมาพี่มาพี่พอดีเลย
ไปอาบน้ำคือมี
โดยสิไปอันไปช่อนโอ้มาจะช่อนแต่ว่าสิไปอาบน้ำ
ผมมาแต่สอน
อ๋อป่าแล้วพี่น้องเอ้ยสิไปอาบน้ำบัดนี้
คักแท้
กระบาบกระโบเอาสไลด์ล่างหัวก่อนเอา
อะไรหักกูว่าเต้า
<laughs> เว้าไปเรื่อยข่อยกันเนาะอุ้ยอย่าแช่หัวลูกล่ะ มึงนี่มีแต่ตุ่มนี่เอาไปที่ตุ่มลายบ่ เอาไปชาเด้อ อันนี้อันน่ะพวกหนึ่งสองคนเด้อ
โดย
สองคน อันนี้สองคนแบ่งกันเด้อ
โดย
ไปแบ่งกันแบ่งกันไปอาบน้ำพุ่นบ่
ขอบใจ
เด้อเด้อไปไปปักละไปโดย พี่น้องเลย ไปพี่น้องเลยเดี๋ยวเฮาลงไปตามไปเบิ่งมุมเพิ่นอาบน้ำอาบในบัดนี้เนาะ
สิ
อยู่เชพุ่นได้ไปเบิ่งน้ำกัน ปอโตพี่น้องลงมาเชเดี๋ยวเพิ่นอาบน้ำบาดนี้
นี่คือใจเสือกันไม่เชื่อหรอปะ
ใส่ส่งใส่เสื้อพี่น้องเอ้ยขึ้นมาจะเซล นี่คือเชเนาะเพิ่นเอิ้นเชอย่างนี้นี่
บัวในการศึกษาใหม่เนาะ ผมขาดที่ว่าเตียง
มันขาดไปเลยเนาะน้ำโซะน้ำทาง โธ่ พี่น้องเอ้ย เบิ่งลายหม่องลายบอนบาทนี่ พี่มาเบิ่งเพิ่นอาบน้ำเบิดโอ้ยรถได้ล่ะเอ้ยอีนาง ไป โอ้ โอ้ โดดไปชั้นกว่านะ ไม่เฉียบดากนะฮันอ๊อบ มาซาหัวก็นะนี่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  นี่ยาซาหัวนี่ อีนาง มาไว้มาไว้ ซาหัวซาหัว เอา ซามาไว้ ยองเลยเลยยองใส่หัวเลยเอา ทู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  เอา ขอบใจก่อน เอา ซาซาซานี่ซานี่ ซาใส่ก่อน บ่อยเพิ่นซาดู ทูทู
ขอบใจ
เลย ไว้ไว้ไว้แบบนี้ ฮะเจ้านั่นอยู่บ่ เจ้านั่นเด้อบ่ยาว เอา เอา ซาแม่ซาแม่ ซาก่อนบอกให้เพิ่นซาก่อนใส่หัวก่อนไป ใส่เลยใส่เลย ให้เพิ่นซาเพิ่นมีเห่าลายอ่ะ เอาบักหล่าอีละนะอีนะอ่ะ เอา อุ้ยกระดูกกระลุยอยู่โอ้ย กล้องจี้ใส่บ่ได้ล่ะ
ยันแดงเนี่ย
บ่ลงก็จ้ะพี่น้องเอ้ย มันเป็นภาพโป้เปื่อยเลยมันบ่คักบ่งามปานใดมา สบายดีเด้อเด้อ อาบน้ำบ่ โอ้ยใส่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้เฮามียาสะหมสะหัวอยู่บ่
บ่มีดิ
บ่มีหยังเลย
นี่ก็ต้องเฮา
เอา
บ่มีจะ
เอาเฮาสิเอาแฟบให้เด้อ
ขอบใจ
ยาสะหัวเด้อสบู่ก็บ่มีนี่เนาะ
บ่มี
เอาซั่นเอาปันกันปันกัน แบ่งหลายคู่หลายคนพี่น้องเอ้ย บ่หลายคนบ่หลายมื้อนี้เนาะเพิ่นทันได้มาอาบบ่
คนหมดเวลา
ไปพี่น้องเอ้ยอันนี้เพิ่นตัดไม้บิ๊กนี่อยู่นี่เลยเนาะ
หากบ่เลิกบ่เอ้ยน้ำนี่
เลิกเช
น้ำนี่เลิกบ่
เลิกเอ้ย
เอาเลิกบ่
อยู่พุ่นน่ะเลิกอยู่พี่บ่เลิกเนาะ
ใจละลายเด้อ
โดยไปกันเด้อโดย
ช่องเจ้าสีแดงนะ
พอแล้วไปพี่น้องไอ้ถ่ายลายบ่ได้นะเด็กน้อยโป้เปื่อยนี่อันตราย มาโอเคพ่อแม่พี่น้องไอ้บัดนี้ก็ สิลาทั้งน้องเพิ่นกลับเนาะ
พาจาก
น้องเพิ่นก็พาไป หลายหม่องหลายบ่อนหลายเฮือนเพิ่นก็แนะนำเฮือนทั้งพ่อลุงยังเกาะที่เพิ่นลูกเพิ่นเป็นไข้
ซื้อเมียละ ลุงพอหาร
ลุงพ่อหานโอเคพี่น้องมีแต่ว่าเดี๋ยวจังใดก็น้องโทรบอกง่ายเด้อ
โดย
สมมุติว่าเพิ่นเปลี่ยนใจอยากไปหาหมอพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวบ่เตียงก็สิพาเพิ่นไปแต่ว่าตอนนี้เพิ่นยังบ่อยากไป เพิ่นยังเชื่อเรื่องฮีตผี เนาะอยากเอาหมูมาจ้ำมาหยังเฮ็ดแหละตามฮีต ทางชนเผ่าทางนี้พี่น้องเอ้ยความเชื่อของเพิ่น ก็บ่เป็นหยังให้เพิ่นเฮ็ดเบิ่งก่อนถ้าเพิ่นใน 2-3 มื้อถ้าเพิ่นว่าเปลี่ยนใจก็จังโทรบอกอ้ายเดี๋ยวอ้ายสิมารับเพิ่นไปโรงพยาบาลพี่น้องเอ้ย ก็เบิ่งนำกันนั่นแหละเนาะ ถ้าว่ามันบ่เกินกำลังบ่เตียงก็พอสิซอยเพิ่นได้อยู่พี่น้องเอ้ยถ้าดำสิ500,000 กีบนะ ประมาณ 1,000-2,000 บาทนี่นะพี่น้องเอ้ยถ้าเกินหันบ่เตียงก็คือว่าหั่นแหละพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจังว่ากันอีกเทื่อนึงแต่ว่าจะช่วยชีวิตคนก่อนนะ เพราะว่าชีวิตคนก็สำคัญเนาะ เอามื้อนี้ก็ขอบใจหลายๆน้องล่ะที่พาไป เบิ่ง ไปชมหม่องตักน้ำตักในหม่องพุ่นพี่น้องเนาะขอบใจหลายๆอ้ายกลับก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
โดยรอบโอกาสหน้าเจอกันใหม่พี่น้องเอ้ย
ขอบใจ โดยขอบใจหลายๆ
โดยไป เดินทางกลับก่อนพี่น้องเอ้ยบัดนี้
โชคดีเด้อ
โด ย
โดยเดินทางปลอดภัย
สู้ๆโดยน้อง <laughs> พี่น้องเอ้ยว่าสิกลับเลย
เสื้อ
พอดีมาเห็นเสือบ่เนี่ย พอดีว่าสิเมื่อแล้วเห็นเสื้อ ใหม่ๆเนี่ยได้เพิ่นฝากมายังอยู่
ใช่
มีแต่ปานกันใส่กับสาวเจ้าเด้อ
โดย
ปานกันเดี๋ยวเลือกเอาผู้ใดมักสีหยังก็เลือกเอาเด้อ
โดยขอบใจหลายๆเด้อ
โดยไปน้องละบ๊ายบายเด้อ โอเคไปพี่น้องเอ้ยเมื่อก่อนค่ำแล้วบัดนี้บ่ไหว หามื้อแล้วพี่น้องเอ้ยกินฮอดลูกกินฮอดเมียแล้ว
เอาอันไหน
เน่าบ่ได้นี่เสื้อนี่ก็ใส่ซองเทื่อซ้ำเทื่อ
เสื้อนี่ ส่งนี่ค่อยหามือนี่
อุ้ยจะพอแล้ว
บ่มีเปลี่ยนเลยจ้ะ
กินหยังใช่ว่าตู้ดูหามื้อเลยชงตัวเดียวนะเจ้าก็โพดโพ
อันเสื้อนี่ค่อยซักแล้วคืน
ไปสั่นพี่น้องก็เดินทางก่อน ขอบบุญขอบคุณหลายๆพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเนาะสำหรับมื้อนี้คลิปสุดท้ายท้ายสุดอยู่เมืองเซโปนมื้ออื่นเจอกันอยู่เซโนพี่น้องเอ้ยสำหรับมื้อนี้บ่เตียงขอกล่าวคำว่า สำบายดีพี่น้องเบิดสุขุทุกคนบ๊ายบายพี่น้องกลับบ้านก็เด้อบัดนี้เนาะ